คุณลูกขอมาคุณแม่ก็จัดให้นะคะทำเป็นบ่เป็นบอสหนิงก็จะฝึกล่ะค่ะงานนี้นะคะ พิสูจน์ฝีมือกันไปเลย ทำตามคลิป YouTube ก็ได้เนาะ เออ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ แผ่นปอเปี๊ยะ ได้มาแล้วบอสหนิงก็จัดการผัดไส้นะคะ มีไส้ผักกับไส้วุ้นเส้นเนาะสองอย่างนะคะ เพราะว่าลูกชายกับลูกสาวนี่ก็มักบ่คือกัน บอสหนิงก็ตั้งหน้าตั้งตาอย่างใหญ่เลยล่ะค่ะ เออห่อเอาเป็นเอาตายนะคะ สุดท้ายก็งามแน่บ่งามแน่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเฮ็ดให้คนในครอบครัวกินนะคะ อ่าวฟ้านแล้วก็ภูมิใจในเมียนะคะ โอ้ยเมียลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวแต่เช้ามาดีคักแท้บัดทีนี้ สิให้เบิ่งนะคะไส้ก็จะประมาณนี้บอสหนิงก็จะห่อน้อยๆพอดีคำนะคะ เพราะว่าลูกสาวบอสหนิงอ่ะเลามักห่อกับข้าวไปกินมหาลัยนะคะ เลาบ่ค่อยอยากซื้อกินเพราะว่าเลาว่าย้านมันบ่สะอาดนะคะ แล้วก็บ่ได้สุขภาพ เออ อันนี้ห่อไปห่อมามาได้หลายแท้บัดทีนี้ เอ้าทอดลองเบิ่งนะคะ โอ้ย ได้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 เฮ็ดขายก็ได้ตัวนี้ โอ้ย ลูกขอมาแค่เมนูเดียวบ่ได้บ่ได้นะคะ คนขี้มักย่องก็ต้องจัดไปอีกเมนูหนึ่งนะคะ ทอดกระดูกอ่อนหมูไปเลยนะคะ จัดให้บ่ได้บ่ได้บ่พอนะคะบ่หนำใจ เดี๋ยวบอสหนิงจะจัดไปนะคะหนึ่งข้าวเหนียวเลยค่ะทุกคนนะคะอ่า Made in Thailand นะคะ การนึ่งข้าวเหนียวของบอสหนิงก็ใช้วิธีวิธีการ adapt เอานะคะ แต่ก็ได้